รุ่นสุดท้ายที่เป็นใบขี้เหล็ก ของหลวงปู่แผ้วถ้าว่ากันตามรุ่นจริงๆแล้วรุ่นนี้ก็มีการพูดถึงว่าเป็น เหรียญใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายแต่หลังจากนี้จะมีการจัดสร้างอีกไหมนั้นตัวผมเองนั้นก็ไม่สามารถทราบได้นะครับแต่ถ้าย้อนดูกลับไปทำไมเหรียญใบขี้เหล็กนี้ถึงนิยมสร้างเหลือเกินสำหรับศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่แผ้วปวโรครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยเกือบสิบปีที่แล้วมาเอาเสียงธรรมดาดีกว่านะครับ สิบเกือบเกือบสิบปีที่แล้วผมยังจำได้ว่ามีคลิปวิดีโอ ที่ลงใน YouTube ในสมัยยุคนั้นนะครับเกี่ยวกับคนที่มีการ ลองนำเหรียญของท่านมาลองพุทธคุณกันก็คือ บางคลิป ก็นำเอาเหรียญของท่านมาแขวน บางคลิปก็นำมาวางไว้ แล้วก็นำปืน จ่อ ในระยะใกล้บ้างไกลบ้างยิงและก็เป็นที่โด่งดังมากๆเนื่องจากในคลิปวิดีโอนั้นๆหลายๆคนไม่สามารถที่จะยิง แล้วออกได้ ก็คือเกิดปัญหา ยิงไม่ออก จึงทำให้เหรียญแต่ละรุ่นของหลวงปู่แผ้วท่านดังโดยเฉพาะเหรียญใบขี้เหล็กครับ